รีวิว Soundbar Sony ตัวท็อปรุ่น HT Z เก้า F สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ และในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ Soundbar Sony นะครับ เป็นตัว สามจุดหนึ่ง Channel นะครับ และมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ สามารถกดปุ่ม Vertical Surround นะครับ ปล่อยระบบเสียงนะครับ ที่เป็นตัว เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ได้ระบบเสียงตัว Dolby Atmos นะครับ ได้ตัว ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ และในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ได้รับรางวัลนะครับ เป็นตัว เป็นลำโพงนะครับ soundbar นะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ให้เสียงนะครับ ได้ทรงพลังนะครับ พร้อมรองรับนะครับ มาตรฐานเสียงนะครับ รอบทิศทางนะครับ ขั้นท็อปนะครับ ทั้งระบบตัว Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ ผ่าน ได้โล่รางวัลมานะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ พลังเสียงนะครับ จากทุกทิศทางนะครับ ด้วยเสียงนะครับ surround นะครับ รอบทิศทางนะครับ สูงสุดถึง เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง Channel เลยนะครับ ผ่านฟังก์ชันนะครับ ที่เรียกว่านะครับ Vertical Surround Engine นะครับ คือเทคโนโลยีนะครับ Surround นะครับ รอบทิศทางนะครับ ของ Sony นะครับ และรุ่นนี้นะครับ ได้ฟังก์ชันเสริมนะครับ ได้ตัว F Force Surround นะครับ สัมผัสมิตินะครับ ความสมจริงนะครับ ของเสียงลำโพงด้านหน้านะครับ สองตัวนะครับ จะสร้างเสียงนะครับ แนวตั้งนะครับ เพื่อให้เสียง surround นะครับ รอบทิศทางนะครับ เสมือนเสียงที่ฟังนะครับ มาจากรอบๆตัวเราเลยนะครับ ลำโพงของ Sony นะครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ คือนะครับ จำลองนะครับ ตัวลำโพงนะครับ ให้นะครับ ความรู้สึกว่าเสียงมารอบทิศทางครับผม และในด้านการจัดวางนะครับ Soundbar Sony นะครับ สามารถจัดวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับ หรือว่าห้องนอนนะครับ ก็ดูนะครับ สอดรับกับการจัดวางนะครับ ของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ แขวนผนังนะครับ หรือวางบนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ดูสวยเรียบหรูไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็คือปุ่มนะครับ ปุ่มกดนะครับ จะมีหน้าตานะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัว vertical นะครับ ตัว S จุดนะครับ ก็คือปุ่ม vertical surround engine นะครับ หนังนะครับต้นทางนะครับ ต่อให้ไม่มีระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้นะครับ ช่วยสร้างสนามเสียงเพิ่มขึ้นมาได้ครับผม และฟังก์ชันถัดมานะครับ มีระบบปรับเสียงนะครับ ก็คือตัว Cinema Mode นะครับ ก็คือนะครับ ปรับลำโพง Soundbar Sony นะครับ รุ่นนี้นะครับ ให้เป็นโหมดอ่า Cinema Mode ได้นะครับ ก็คือโหมด อ่าภาพยนตร์นะครับ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับชมไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ และถัดมานะครับ ในเรื่องของช่องต่อนะครับ ในส่วนของช่องต่อรุ่นนี้นะครับ ได้นะครับ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ สนุกกับภาพยนตร์คุณภาพ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ สามารถต่อ Pass Through นะครับ ที่เป็นตัว เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ Dolby Vision นะครับ ได้ตัว Hybrid Log Gamma นะครับผม ถือว่าจัดมาเต็มเลยนะครับ ในเรื่องของช่องต่อนะครับ ครับผม มาดูช่องต่อนะครับ ช่องต่อรุ่นนี้นะครับ ต่อสายแลนนะครับ ต่อ ยู เอส บี นะครับ ออปติกนะครับ อนาล็อกนะครับ จะเป็นอ่าสาย สามจุดห้า นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีทั้ง in ทั้ง out นะครับ ถือว่าฟังก์ชันจัดมาเต็มเลยครับ รวมอุปกรณ์นะครับ ถือว่าครอบคลุมนะครับ รองรับนะครับ เชื่อมต่อไร้สายนะครับ อย่าง Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth นะครับ ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับ จากศิลปินอย่างแท้จริงนะครับ ผ่าน Hi-Res Audio นะครับ เครื่องเสียง High End ต้องมีนะครับ Digital Sound นะครับ Enhance นะครับ ส่งเสียงไปรอบบ้านคุณนะครับ ไม่ว่าจะวางนะครับ ตัวเครื่องเสียง Sony นะครับ ธีมเพลงได้ทั่วทั้งบ้านเลยนะครับ วางแบบไหนนะครับ ก็นะครับ ดูนะครับ ถือว่าครบครันและครอบคลุมนะครับ ถัดมาเป็นขนาดนะครับ ขนาดนะครับก็นะครับไม่ถือขนาดว่าใหญ่นะครับ ตัวซับวูเฟอร์นะครับก็ สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ยาวนะครับ สามสิบแปดจุดหก เซนติเมตรนะครับ สูงนะครับ สามสิบแปดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ตัวบาร์นะครับ สูงนะครับ สิบ เซนติเมตรนะครับ กว้างนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ และฝากนะครับ soundbar นะครับ Sony นะครับ ตัวท็อปนะครับ รุ่นที่ได้รางวัลนะครับ ได้รางวัลนะครับ The Best นะครับ ตัว soundbar นะครับ และฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องนะครับ LED ที วี Shop ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ